สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำท่าน ในเรื่องการฝึกอภิญญาหก สำหรับวิธีการฝึกอภิญญาหกก็ดี วิชาสามก็ดี ทั้งหมดนี้นำไว้แต่เป็นเพียงหัวข้อเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะมาแนะนำกันถึงขั้นการละเอียดละออจึงเกินไป แต่นี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นของไม่ง่ายเกินนักและก็ไม่ยากเกินไป เพราะว่าจะถือว่ายากเกินไปคนอื่นก็ไม่สามารถจะทำได้ ถ้าง่ายเกินไปก็ทำได้ทุกคน เป็นอันว่าวิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดี จะง่ายสำหรับคนที่มีวิริยะอุตสาหะจริงจังเท่านั้น สำหรับคนที่ขาดวิริยะอุตสาหะจริงจังจะไม่มีผลปรากฏเลย เมื่อได้กล่าวมาถึงเรื่องจากวิชาสามผ่านมาแล้ว ก็ขอแนะนำแต่เพียงข้อคร่าวๆในด้านของอภิญญาหก ว่าการฝึกอภิญญาหกนี้ประกอบไปด้วยฤทธิ์ แล้วก็ทำอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่าง เช่นปฐวีกสิณ ก็สามารถจะทำของอ่อนให้เป็นของแข็งได้ เช่นน้ำอ่อนแล้วก็ทำให้เป็นน้ำแข็งได้ อากาศอ่อนก็ทำให้เป็นอากาศแข็งได้หรือวัตถุสิ่งใดที่มันอ่อนเกินไปไม่สมควรกับที่เราจะใช้ ก็อธิษฐานให้ของสิ่งนั้นแข็งได้ นี่เป็นเรื่องของปฐวีกสิณ สำหรับอาโปกสิณ ก็สามารถทำของแข็งให้เป็นของอ่อนได้ ทำพื้นที่ไม่มีน้ำให้มีน้ำได้ถ้าฝนไม่ตกทำให้ฝนตกได้ หรือที่ที่มีน้ำน้อยเกินไปทำให้มีน้ำมากก็ได้ เตโชกสิณ สถานที่ใดมีความหนาวเกินไปเย็นเกินไปสร้างความอบอุ่นให้เกิดได้ สถานที่ใดมีความมืดทำให้เกิดแสงสว่างได้ หรือว่าเราต้องการจะทำเป็นไฟเผาผลาญอะไรก็ได้ หรือทำให้เป็นไฟลุกโชนขึ้นมาดูเล่นโกโก้หรือขู่ขวัญใครก็ได้ สำหรับวายโยกสิณทำกายให้เบา สามารถจะเดินให้เร็วกว่าปกติก็ได้ลอยไปในอากาศก็ได้ที่เรียกว่าเหาะ นี่ต่อมาก็สำหรับกสิณสีแดง กสิณสีแดงนี่ทำสีต่างๆที่ไม่ใช่สีแดงให้เป็นสีแดงได้ กสิณสีเหลือง ทำสีต่างๆให้เป็นสีเหลืองได้หรือเป็นสีทองได้ อย่างเช่นที่เขาเรียกว่าเสกดินเป็นทองเสกหินเป็นทองอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็สำหรับกสิณสีเขียว สีเขียวกับสีดำหรือว่าสีมืดมันมีสภาพเดียวกัน สถานที่ใดมีความสว่างมากเกินไปทำให้มืดได้ เธอทำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เป็นสีเขียวก็ได้ สำหรับกสิณสีขาวสามารถสร้างสีขาวให้เกิดในสถานที่ต่างๆได้ตามความประสงค์ สำหรับโอทาตกสิณกสิณแสงสว่าง กสิณแสงสว่างนี่สามารถจะทำที่มืดให้สว่างได้ ว่าสามารถจะเห็นของในหีบห่อในสิ่งที่เร้นลับ อย่างกับร่างกายของคนแทนเครื่องเอ็กซเรย์เราดูว่าร่างกายนี้มีโรคอะไรบ้าง มีสภาวะเป็นอย่างไรอย่างนี้ก็ดูได้ ของใต้แผ่นดินในหุบเขาเราก็สามารถจะเห็นได้ เพราะว่าในที่นั้นจะมีที่มุงที่บังยังไงก็ตามแต่ว่าอาศัยกสิณแสงสว่าง ทำให้เห็นได้คล้ายกับไม่มีอะไรปิดบัง สำหรับอากาศกสิณก็เช่นเดียวกันสามารถจะเห็นในสิ่งต่างๆวัตถุต่างๆที่มีอยู่เป็นเครื่องมุงเครื่องบัง เราก็ทำให้ว่างเหมือนกับอากาศได้ หรือว่าในที่ใดมีอากาศไม่พอ อย่างโลกพระจันทร์ก็ดีโลกพระอังคารก็ดี ก็บอกว่าอากาศไม่พอสำหรับมนุษย์ที่จะพึงอยู่ได้ถ้าเราไปในที่นั้น เราก็อธิษฐานให้อากาศพอดีกับความต้องการของเราก็ได้ ได้รวมความว่าท่านที่เจริญกสิณทั้ง10ประการนี้คล่องตัวก็สามารถจะทำได้ทุกสิ่งตามที่ตนประสงค์ แต่ว่าการจะทำกสิณให้ครบถ้วนมันเป็นของไม่ยาก ความจริงการเจริญกสิณนี่ทุกอย่างจะต้องได้ถึงฌานสี่ทั้งหมด คือนับตั้งแต่กสิณดินมาเป็นต้น เรียกว่าทั้ง10อย่าง คือ1กสิณดิน2กสิณน้ำ3กสิณลม4กสิณไฟ5กสิณสีแดง6กสิณสีเหลือง7กสิณสีเขียว8กสิณสีขาว9กสิณแสงสว่าง10กสิณอากาศ ทั้ง10อย่างนี้ต้องทำให้ได้ฌานสี่ทั้งหมด นี่ฟังอย่างนี้แล้วก็รู้สึกว่าหนักใจ ว่าถ้าเราจะทำกสิณทั้ง10อย่างให้ได้ทั้งฌานสี่ทั้งหมด ชีวิตนี้ทั้งชีวิตอาจจะไม่มีโอกาสก็ได้ นี่เราพูดกันแบบคนที่ไม่เคยทำ หรือว่าพูดกันชนิดที่เรียกว่าคนประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่พอ คือไม่รู้จักเอาการเอาจริงเอาจัง ได้คนที่เขามีวิริยะอุตสาหะจริงๆเขาไม่ท้อถอยในเรื่องของกสิณ เรื่องกสิณก็กสิณ อย่าลืมว่ากสิณทุกอย่างเราก็เรียกกันว่ากสิณ อาการทุกอย่างที่จะปฏิบัติก็เหมือนกันใช้อารมณ์อย่างเดียวกัน เหมือนกับเรามีกระป๋องน้ำเล็กๆอยู่10 ลูก เดิมทีเดียวเราไม่รู้จักกระป๋องน้ำ เขาบอกว่ากระป๋องเล็กๆนี่ท่านต้องไปตักน้ำให้เต็ม เราก็จะเกิดความหนักใจว่าไอ้เจ้ากระป๋องนี้รูปร่างมันเป็นยังไง ในการตักน้ำให้เต็มมันจะเต็มได้แบบไหน นี่ถ้าเรายังไม่เคยตักเรายังไม่เคยรู้จักกระป๋องเราก็หนักใจ แต่ว่าเห็นสภาพของกระป๋องแล้วดูลูกมันไม่โตนักพอจะยกไหว สำหรับตัวกระป๋องจริงๆเบาไม่หนัก ถ้าตักน้ำให้เต็มมันก็ไม่หนักมากนักพอจะแบกหามเอามาได้ แต่ว่าถ้ากำลังกายของเรายังไม่ดีพอก็มันพยายามตักทีละน้อยละน้อยครั้งแรกอย่าเพิ่งให้เต็มกระป๋อง ตักก็มายกพอแค่พอกำลังแล้วก็เดินไปถึงจุดหมายปลายทางที่บุคคลสั่งเขาสั่งไว้ เมื่อทำอย่างนี้จนคล่องตัวรู้สึกว่ากำลังดีขึ้น สามารถจะเดินได้สบายไม่มีความหนักนักก็เพิ่มน้ำให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่ง ทำอย่างนี้เรื่อยๆไปโดยไม่ละวิริยะอุตสาหะหมั่นเพียรทำเป็นปกติ ในที่สุดน้ำเต็มกระป๋องเราก็หิ้วไปหาจุดหมายปลายทางได้โดยไม่ยากนัก เมื่อหิ้วน้ำเต็มกระป๋องไปได้แล้วก็ต้องหัดหิ้วให้คล่องให้มีความรู้สึกว่าน้ำในกระป๋องนั้นเป็นของไม่หนักสำหรับเรา คิดว่าจะตักน้ำเมื่อไรให้เต็มกระป๋องแล้วเดินไปหาจุดหมายปลายทางเมื่อไรไปได้ทันทีโดยไม่มีความหนักใจ มีการคล่องในการใช้กระป๋อง ในเมื่อเราใช้กระป๋องลูกแรกได้ชั้นใด กระป๋องอีก9ลูกซึ่งมีสภาพเท่ากันเหมือนกันมีจริยาอย่างเดียวกัน เปลี่ยนกันสีสันวรรณะเท่านั้น หรือเปลี่ยนหูหิ้วการใช้หูหิ้วต่างกันนิดหน่อยแล้วก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกัน ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้กสิณทั้ง10รายการก็เหมือนกัน แต่หากว่าท่านนักปฏิบัติ มีความเข้าใจและมีความชำนาญในกสิณกองใดกองหนึ่งแล้ว อีก9กองเป็นของไม่มีความสำคัญ เพราะว่าทุกกองแต่ละกองอีก9กองเราสามารถจะบังคับจิตคุมกสิณกองนั้นๆให้เข้าถึงฌานสี่ได้อย่างช้าภายใน7วันทุกกอง ฟังอย่างนี้ก็รู้สึกว่าไม่หนัก นี่แต่นี่มาเรามาว่ากันถึงฌานของกสิณเสียก่อน ฌานของกสิณหรือฌานของอะไรก็ฌานอย่างเดียวกันก็คือมีอารมณ์อย่างเดียวกัน ถ้าเราเคยฝึก กสิณกองใดกองหนึ่งในวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งในวิชาสามมาแล้ว จนกระทั่งสามารถใช้วิชาสามได้คล่องแคล่ว ตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมด นั่นเป็นอันว่าอารมณ์ของเราเข้าสามารถใช้กสิณเป็นฌานสี่ได้โดยฉับพลัน เป็นของไม่ยากตายเต้ามาตามลำดับอันนี้เป็นของไม่ยาก นี่สมมติว่าเราไม่ต้องการวิชาสามเราต้องการอย่างเดียวคืออภิญญาหก โดยเฉพาะอย่างยิ่งอภิญญาหกในเตโชกสิณก็ดีโอทาตกสิณก็ดี อาโลกสิณก็ดีทั้งสามอย่างนี้ถ้าทำถึงแล้วก็มีทิพยคุยานแจ่มใส และมีการคล่องตัวดีกว่า ฝึกทิพยคุยานธรรมดาก็มีความเข้มข้นกว่า ที่จะไม่กล่าวถึงตอนนี้ก็เกรงว่าท่านจะสงสัย ว่าทำไมอภิญญาหกนี่จึงไม่สามารถจะได้ทิพยจักขุญาณแต่ความจริงนอกจากทิพยจักขุญาณแล้วทิพโสตญาณ คือมีหูเป็นทิพย์ก็ได้ด้วย แล้วแถมแสดงฤทธิ์ต่างๆก็ได้ด้วยนอกจากนั้นก็ได้เหมือนกับวิชาสามทุกอย่าง เป็นอันว่าความสามารถใดๆในวิชาสาม เราทำอภิญญาหกได้เราได้ดีกว่านั้นได้ทั้งหมดแล้วก็ได้มากกว่านั้นได้ดีกว่านั้น การไปเที่ยวสวรรค์การไปเที่ยวนรกไปเที่ยวพรหมโลกไปพื้นที่ต่างๆไม่ต้องถอดแต่อธิสมานกายไปก็ได้ไปทั้งกายเลยก็ได้จะถอดแต่อภิสมานกายที่เรียกว่าจิตคือกายในไปก็ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องตามเรื่องของเรา ตามที่เราจะต้องการ นี่มาพูดกันถึงเรื่องกสิณ กสิณนี่ความจริงฝึกก็ไม่ยาก เพราะเป็นกรรมฐานหยาบ มีภาพสำหรับดู พูดเรื่องเดียวก็พอ เฉพาะปฐวีกสิณ กสิณดิน ดินที่เราจะมาเพ่งดูแล้วก็ใช้ดินสีอรุณคือมีสีแดง แต่ความจริงเราจะชอบกสิณกองใดกองหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นปฐวีกสิณก่อน กสิณกองไหนที่เราชอบใจเราชอบใจมากทำกองนั้นก่อน คือไม่จำเป็นต้องขึ้นตามลำดับ ทำให้ขึ้นถึงฌานสี่ ตัวอย่างพระลูกชายช่างทองในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่จะพูดแบบอื่นก็จะหาว่าเอาเรื่องของอาจารย์องค์นั้นมาพูดเอาเรื่องของอาจารย์องค์นี้มาพูด แต่ความจริงเรื่องราวของอาจารย์ต่างๆท่านมีถมไปปัจจุบันก็มีคนที่ได้อภิญญาหก นี่ที่พูดอย่างนี้แล้วก็ อย่าไปหาว่าอาตมาได้อภิญญาหกเสียเองแหละ อาตมาบอกแล้วว่าท่านที่ได้อภิญญาหกปัจจุบันก็มี แล้วเรียย้อนกลับมาถามว่าคนที่จะรู้ว่าคนอื่นได้อภิญญาหกก็แสดงว่าบุคคลนั้นได้อภิญญาหก ถ้าการอย่างนี้มันเป็นเรื่องของใช้จิตดูจิต แต่ที่เราไม่รู้ด้วยอาการอย่างนี้ก็ดีรู้ด้วยจากอาการของท่านที่แสดงออก ซึ่งเราจะพอเข้าใจกันได้ว่าลักษณะของคนธรรมดาฝ่ายสุขวิปัสสโกก็ดี มนุษย์ธรรมดาก็ดีไม่สามารถจะทำอย่างนี้ได้แต่ท่านผู้นั้นรู้อย่างนั้นได้เป็นวิสัยของวิชาสามอันนี้เราพอสังเกตได้การกระทำบางอย่างซึ่งวิชาสามทำไม่ได้แต่ว่าท่านทั้งหลายทำเกินไปกว่านั้นไปก็แสดงว่าท่านได้อภิญญาหก อย่างนี้สมัยนี้มีอยู่ แต่ว่าท่านอยากจะรู้ว่าใครเป็นผู้ได้ก็ไปถามผู้นั้นท่านเอง อาตมาไม่สามารถจะบอกท่านได้ว่าใครเป็นผู้ได้แต่ว่าทราบว่ามี ตัวตนก็ยังมีไม่ต้องเอาคนตายมาพูด และไปไล่เบี้ยกับท่านท่านไม่ยอมรับจะว่ายังไง ลีลานี่คนเขาจะหลายเขาจับกันมาได้หลายท่านแล้ว คนที่ทรงอภิญญาไม่จำเป็นจะต้องเป็นพระเสมอไป จะเป็นเณรก็ได้เป็นเถรก็ได้เป็นชีก็ได้เป็นฆราวาส มีผมยาวๆนุ่งกางเกงกินข้าวเย็นมีลูกมีเมีย ผู้บาสิกาที่มีผัวมีลูกเขาก็ทำกันได้เพราะเป็นฌานโลกี เขามีอิทธิบาทครบ คือฉันทะความพอใจในกิจที่เขาจะพึงทำนั้น เขาไม่ละความพอใจไม่มีการท้อถอย วิริยะมีความบากบั่นหมั่นเพียร ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จิตตะตั้งใจไว้เสมอ ว่าเราต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการทำอย่างนี้มันถูกหรือมันผิด และผลที่เกิดมาประเภทนี้เพราะอาศัยเราใช้อารมณ์อะไร เขาจะไม่ลืมอารมณ์นั้นจะไม่ลืมจริยานั้น คนประเภทนี้ทำอะไรก็สำเร็จ จะว่าแต่อภิญญาหกที่เป็นฌานโลกี หรือวิชาหรือสองในวิชาสามที่เป็นฌานโลกีห้าในอภิญญาหกที่เป็นฌานโลกี ที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายถือว่าเป็นของเด็กเล่น ถ้าจะเทียบกับนักเรียนนักศึกษาเขาก็ถือว่าขั้นประถมปีที่หนึ่งเท่านั้น ยังมีความรู้ยังมีความสามารถไม่มาก นี่แล้วก็มันนั่งเริ่มต้นเอากสิณอะไรดี เอาโลหิตกสิณเถอะเพราะว่าเราเอาของพระพุทธเจ้ามาพูดกัน พระลูกชายนายช่างทอง ดีบวชกับพระสารีบุตรมาสิ้นเวลา3 เดือน พระสารีบุตรเห็นว่าเธอเป็นคนหนุ่มเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนรวย คิดว่าจะยุ่งเรื่องเพศตรงกันข้ามมากอารมณ์จะคล้องในเรื่องนั้น ท่านจึงให้เอาสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ เป็นอันว่า3 เดือนไม่มีผลสำหรับพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพิจารณาแล้วว่าพระองค์นี้เป็นคนมีโทสะจริตเป็นตัวนำต้องให้กสิณ4อย่างคือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว อย่างใดอย่างหนึ่งจึงจะเหมาะกับจริตของเธอ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้กสิณสีแดงที่เรียกกันว่าโลหิตกสิณไอโลหิตะก็แปลว่าสีแดง อธิษฐานดอกบัวทองคำเป็นสีแดงมอบให้แก่เธอ แล้วบอกให้เธอไปที่กองทรายหน้าวิหาร เอาก้านบัวปักลงไปบนกองทรายทำทรายเป็นกองมูลขึ้น แล้วก็ปักก้านลงไปสั่งให้ลืมตาดูดอกบัวจำสีแดงไว้ แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดง ถ้าภาพเนี่ยมันเลือนไปจากใจลืมตาดูใหม่ ดูจำได้แล้วก็หลับตา นี่วิธีนี้เป็นวิธีที่ ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านได้ดี เธอก็ปฏิบัติตามนั้นขณะที่หลับตาก็นึกว่าสีแดงสีแดงสีแดง ทำไปลืมตาบ้างหลับตาบ้างว่ากันอยู่ครู่หนึ่งพอเดี๋ยวจิตก็จับสภาพสีแดงได้เป็นปกติ จิตก็หมดอารมณ์สาย เมื่อจิตมีอาการทรงตัวอารมณ์สมาธิดีขึ้น สีแดงก็กลายเป็นสีเหลืองทีละน้อยละน้อย ที่แรกก็เหลืองมากเหลืองปนแดง ต่อไปแดงหายไปเหลือแต่เหลือง ต่อไปเหลืองก็คลายตัวเป็นขาวเป็นนวลขึ้นมา ในที่สุดก็เป็นสีขาวปกติทั้งหมด และหลังจากนั้นจากขาวแล้วก็เป็นประกายพรึกแพรวๆคล้ายๆกับกระจกเงาที่ท้อนแสงอาทิตย์จิตก็ทรงอารมณ์แนบนิ่งสนิท มีจิตเป็นเอกตารมณ์กับอุเบกขารมณ์ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าลมหายใจปรากฏแต่จิตทรงอยู่แบบสบาย ภาพกสิณที่เป็นประกายปรากฏเฉพาะหน้า อย่างนี้เรียกว่าฌานสี่ เธอหลับตามันดูแล้วก็ลืมตามันดูแล้วก็หลับตาลงไปสภาพของแพรวพราวของกสิณนั้นก็ยังปรากฏอยู่ ตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมครูพิจารณาดูว่าโอ๋หนอเวลานี้เธอเข้าฌานที่สี่แล้ว ก็เลยช่วยเธอให้เป็นพระอรหันต์ ตอนนี้เราไม่พูดกัน เป็นอนุว่าจะเป็นกสิณอะไรก็ตาม นี่นึกถึงภาพนั้นด้วยแล้วก็นึกถึงคำภาวนาว่าเรียกชื่อนั้นไว้ในใจด้วย ช่วยอาการทรงจิตให้มันทรงตัวอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา และบรรดาท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย เรื่องกสิณถ้าจะว่ากันไปเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอความสุขสวัสดิ์วิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบรรลุแล้ว ขอทุกท่านจงบรรลุธรรมนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี